ผู้ชมคะและดิฉันก็เป็นอีกผู้หนึ่งนะคะที่กำลังมาติดต่อขอระเบียบการเกี่ยวกับเรื่องการเรียนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยที่โรงเรียนแห่งนี้แหละค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เด็กๆให้ความสนใจกันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะที่อยากจะมีกิจกรรมเสริมทางด้านนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะถ้าอยู่บ้านก็อาจจะดูแต่การ์ตูนแต่ถ้าหากว่ามาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการมาเรียนดนตรีไทยหรือว่ารำไทยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเด็กๆเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเปิดเป็นโรงเรียนสอนนาฏศิลป์ไทยหรือว่าดนตรีไทยเนี่ยจึงเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะถ้าหากว่าใครที่มีทำเลที่ดีอยู่แล้วนะคะคือมีบ้านที่จะเปิดลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์ก็ได้หรือมีบริเวณที่เป็นบ้านนะคะก็จะเปิดได้หรือถ้าหากว่าคุณมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วคุณสามารถจะไปเช่าที่เปิดเป็นกิจการใหญ่โตในห้างสรรพสินค้าก็จะได้ เด็กๆนะคะซึ่งมาเรียนในช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียววันนี้เราจะไปดูกันนะคะเกี่ยวกับอาชีพการเปิดกิจการสอนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ค่ะ
ถ้าคุณได้มีการเริ่มต้นที่ดีด้วยความรู้ความสามารถทางด้านดนตรีไทย หรือรำไทยมาตั้งแต่เด็กๆ หรือแม้ว่าจะเพิ่งมีเมื่อโตแล้วนะคะ งานทางด้านนี้สามารถเป็นได้ทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมค่ะ กับการเป็นอาชีพหลักนั้นเหมาะที่จะทำเป็นกิจการลักษณะโรงเรียน เริ่มตั้งแต่ขนาดเล็ก และอาจจะค่อยๆขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้น จนถึงขนาดที่สามารถรับรองคุณภาพของนักเรียนนั้นได้ ด้วยการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ ในการกำหนดหลักสูตรและออกประกาศนียบัตรให้นะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจในธุรกิจแขนงเนี่ยนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยก็ควรจะต้องเอ่อน่าจะ ถ้าเล่นดนตรีไม่เป็นเนี่ยก็ควรจะศึกษาแล้วก็เอ่ออาจจะติดตามชมแล้วก็ค่อนข้างสนใจใฝ่รู้ในในธุรกิจนี้ก็สามารถจะทำธุรกิจนี้ได้ แต่ผู้ที่ได้เปรียบคือควรจะรู้ใน ดนตรีชนิดใดชนิดหนึ่งหรืออาจจะนาฏศิลป์ชนิดใดชนิดหนึ่งทีนี้สิ่งแรกที่น่าจะให้ความสนใจคือทำเลที่ตั้งของโรงเรียน ควรจะเป็นย่านที่มีคนค่อนข้างพลุกพล่าน อาจจะเป็นย่านชุมชนทั่วไปนะครับ แล้วก็อาจจะใกล้โรงเรียนสามัญก็ดี เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของ โรงเรียนประเภทนี้ก็คือเด็กเล็กนะครับ
การลงทุนทำเป็นโรงเรียนนี้นะคะก็มีตัวเลขถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นการเช่าอาคารพาณิชย์ การตกแต่งสถานที่ค่าอุปกรณ์หรือว่าครูที่จะมาสอน แต่นับ จากทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว รายรับครึ่งหนึ่งนะคะจากค่าเรียนนี้ก็จะเป็นของผู้ประกอบการโดยตรงทันทีเลยทีเดียวล่ะค่ะ